A jolt and then you'll die.
ก็สวัสดีเหล่า Gamer และคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม e t h e r l a x Channel นะครับผม โดยเกมที่ผมเล่นในวันนี้ก็จะเป็น Pokemon Fire Red นะ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรลงช่องก็เกมแรกก็เป็นเกมนี้แล้วกัน ใน EP นี้ผมก็จะมาเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นเลยนะฮะ ผมก็เคยเล่นเกมนี้มาหลายครั้งแล้วนะ แล้วก็ จากที่เล่นครั้งล่าสุดเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นมานานแล้ว บางจุดผมก็ลืมเหมือนกันนะ การแบบแปลเนื้อเรื่องผมก็อาจจะแปลไม่ได้ดีนะ เพราะว่าคำศัพท์บางคำผมก็ไม่ค่อยคล่องเนาะ ก็ผมจะใช้เป็นวิธีการบรรยายด้วยแบบความจำของผมเอาแล้วกันนะ ว่ายังไงเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตั้งชื่อตัวละครเนาะก็เอาเป็นชื่อของผมเลยเนาะ A เธอ Etherx X โอเค Etherx นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งชื่อคู่แข่งของเรานะ ก็เป็นสมชื่อมันมีชื่อกรีนให้หรือเปล่า กรีน ได้ เป็นชื่อกรีนนะ ขี้เกียจตั้ง ไว้ง่ายเลย <laughs> ก็ขออภัยในเสียงรบกวนต่างๆด้วยนะครับ โดยเฉพาะเสียงคีย์บอร์ดของผมมันใกล้ไมค์มากเลยนะ ในขั้นตอนเนี้ย เราต้องไปเอาโปเกมอนของเรานะ เราต้องเลือกโปเกมอนของเราก่อนที่จะออกผจญภัยเนี่ย ให้เรามาทางนี้เสร็จปุ๊บ ด็อกเตอร์โอ๊กนะ เขาก็จะมาแบบห้ามเราไว้ เหมือนแบบมาเรียกเราอะให้ไปเอาโปเกมอนนะ ไปแล้วผมเล่นในคอมนะ บางจุดก็สามารถเล่นความเร็วได้ จุดไหนที่ผมเล่นความเร็วก็ขออภัยด้วยนะ บางทีมันเป็นจุดที่แบบยืดเยื้อ อย่างบทสนทนานะ ถ้ามีโอกาสนะ แบบว่าทักษะอังกฤษของผม แบบเพิ่มขึ้น ผมก็อาจจะเล่นเกมเนื้อเรื่องบ่อยขึ้น แล้วก็อาจจะแปลให้ฟังนะ ก็ถ้าที่ผมจะเลือกในวันนี้ก็อาจจะเป็นกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไฟหรือว่าน้ำดีนะ เอาธาตุไฟแล้วกันเนาะ ในอนาคตเราจะได้ไม่ต้องจับโปเกมอนธาตุบิน เพราะว่าธาตุน้ำเราก็หาจับตัวอื่นได้ อันนี้ก็จะเป็น คู่แข่งของเราอะ มักจะเลือกโปเกมอนที่ชนะทางเราตลอดนะ อันนี้บอกไว้ก่อนสำหรับคนที่แบบอยากจะไปเล่นนะ เนี่ยแล้วมันไวมากเลย ไป ในตอนนี้เราก็ต้องไปที่เหมือนเป็น ร้านค้า เพราะว่าเหมือนดร.โอ๊กอ่ะ เขาจะให้ไปรับพัสดุอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เอาไปให้เขา ร้านค้าก็คืออันนี้ สีฟ้านี่ มาด ไป กลับไปที่ศูนย์วิจัย แล้วดร.โอ๊คเขาก็จะให้โปเกเด็กซ์เรามานะ เพื่อที่จะแบบเตรียมเก็บข้อมูลของโปเกมอนที่เราเจอ อันนี้เรามาเอาแผนที่ก่อนนะ ไป ลุย เริ่มฟาร์มเวล ช่วงแรกๆอ่ะผมเป็นอาจจะใช้โปเกมอนตัวเดียวก่อนนะในการเล่น หลังๆก็ค่อยไปจับแล้วก็ฟาร์มเวลเอาอีกทีนึงเนาะ อันนี้เราก็ต้องมาคุยกับลุงคนนี้นะ เขาก็จะสอนการจับโปเกมอนเบื้องต้นให้เรานะ เราก็ ที่ต่อไปที่เราต้องไปก็คือเมืองที่มียิมหินอยู่นะ เพื่อไปสู้ยิมหิน แต่ก่อนหน้านี้ไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่เราสามารถเก็บเวลได้นะ แล้วก็เก็บเวลตรงนี้จนถึงเวล16 10 15 16เลยก็ได้นะ เก็บจนพัฒนาเลยก็ได้ เพราะว่าโปเกมอนเราชนะทางพวกนี้อยู่แล้ว เพราะเป็นธาตุแมลงเนาะ ในนี้มีปิกาจูด้วยนะ แต่ผมไม่สนใจปิกาจูตอนนี้ ไปฟาร์มเวลไปเรื่อยๆ สู้กับเทรนเนอร์ เทรนเนอร์ในนี้จะมีอยู่ประมาณ5-6 คนมั้งนะ ที่ผมจำไม่ผิดนะ ก็นับไว้เลย นี่ 1 ตรงนี้เก็บของ ไอ้เมื่อกี้ที่ผมเก็บก็คือจะเป็น เซรุ่มแก้พิษนะ นี่คนที่2 ไม่ถึง5คนหรือเปล่า ลืมเฉย น่าจะแค่ 3-4 คนเองมั้ง นี่คนที่3นะ เวลเราเก็บไวมากนะเนี่ย แป๊บเดียวเวล12แล้วเห็นปะ ยิ่งเนี่ยตอนนี้ถ้าสมมติเราจับโปเกมอนเยอะนะ โอ้ตาย เวลกันไม่ทันเลย ก็ใช้ตัวเดียวในการเวลไปก่อน ตอนนี้เราก็มารักษาเนาะ เพราะว่าค่า Ember เราจะหมดแล้ว กลับไปฟาร์มต่อ ผมจะฟาร์มให้จนถึงการพัฒนาร่างก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดเข้าตอนที่ผมฟาร์มถึงเวล 16 เลยนะ เอาละครับ ผมก็ฟาร์มจนเปลี่ยนร่างแล้วนะ เวล 16 เราก็มาดูฉากเปลี่ยนร่างกันเล็กๆน้อยๆนะ What Charmander is evolving เป็น ร่าง2เรียบร้อยแล้ว เราก็ไปสู้ยิมกันเลยนะ ตอนนี้เราก็น่าจะพร้อมแล้วแหละในการสู้ยิมหิน ก็ในการเล่นเกมโปเกมอนนะฮะ เราก็ต้องคอยดูด้วยนะว่าโปเกมอนธาตุอะไรแพ้ธาตุอะไรหรือชนะทางธาตุอะไรด้วยนะ อย่างตอนนี้ ผมมีธาตุเหล็กอยู่ธาตุหนึ่งก็คือ Metal Claw นะ มันชนะทางธาตุหินเราก็สามารถใช้ได้ ธาตุดินเราก็สามารถใช้ได้ทุกธาตุเลยนะ เพราะว่า เราแค่แพ้ธาตุหินกับดิน แต่ดินมันก็ไม่ได้ ชนะทางเราสักเท่าไหร่เหมือนกัน แต่เนี่ยของจริงมา Metal Claw Metal Claw ไป เอาไม่โดน อีวาร์ค นี่เห็นไหมฮะ พอเราเป็นร่างสองเราก็สามารถเล่นอะไรได้ง่ายขึ้นนะ นี่ชนะยิมแล้ว อย่างง่ายดาย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อกันที่ยิมน้ำเลยนะครับ ว่องไวมากในการจบเมืองเมืองหนึ่งนะ เพราะเป็นเมืองเล็กๆเนาะ ให้เราไปที่ทางขวาของเมืองนะ มันจะมีทางไปอยู่ แล้วด็อกเตอร์คนนี้จะคอย เขาก็คอยเราอยู่นะ เพื่อที่จะเอารองเท้าวิ่งมาให้เรา สามารถกด B ในการวิ่งได้นะ แต่ ถ้าเล่นในคอมพิวเตอร์ก็ต้องเป็นการกด X นะ ตอนนี้มีโปเกมอนที่ผมอยากจะจับอยู่หนึ่งตัวนะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่จับนะ คอยพยายามสู้กับเทรนเนอร์นะ เพื่อที่จะได้เอาเลเวล โปเกมอนของเราจะได้พัฒนาร่างเร็วๆนะ โรคจิตอะผมชอบสู้กับเทรนเนอร์ <laughs> ไม่ต้องกลัวท่าหมดนะฮะ เรามีหลายท่าแล้วท่าตรงแล้วตรงเนี้ยมันไม่มีคนที่ใช้โปเกมอนธาตุหิน ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เพราะว่าหน้าทางเข้าถ้ำมันก็มีโปเกมอนเซ็นเตอร์ให้เราอยู่แล้ว เวล 20 อย่างว่องไว ท่านี้เราไม่เอานะฮะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ ตรงคนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์นะ สู้ไป นี่เห็นไหม หน้าทางเข้าถ้ำเรามีโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ เราก็เข้าไปในถ้ำเลย คอยหาเทรนเนอร์สู้เพื่อเก็บเลเวล โปเกมอนข้างทางก็สู้ได้เลยนะฮะ ถ้าอยากได้เวลไวมากกว่านี้ แต่ก็ระวังท่าหมดด้วยนะ ในการต่อสู้เนี่ย คราวนี้ก็ให้เราวิ่งมาทางซ้าย ไม่จำเป็นต้องใช้ท่า Ember แล้วนะ ใช้กับโปเกมอนที่มันแพ้ทางเราจะจัดก็พอแล้ว ไม่งั้นมันจะเปลือง เพราะกว่าเราจะได้ออกนะ อีกนาน ฟาร์มไป ฟาร์มเวลไป แล้วก็เข้าบันไดนี้นะครับ ก่อนอื่นผมจะมาเก็บตรงนี้ก่อน ตรงนี้จะคือ Moonstone นะครับ เป็น หินที่ใช้พัฒนาร่างโปเกมอนที่ผมต้องการนะ ในนี้ก็จะมีแต่โปเกมอนที่เป็นในตัวเนี้ย เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ วิ่งไป เนี่ยจะมีตัวเนี้ยทั้งหมดเลย เราจะไม่เจอตัวอื่นเลยนะ ในซอกเนี้ย เราก็วิ่งมาทางขวาของแมป ลงบันไดตรงนี้นะครับ เอาเจอโปเกมอนอีกแล้ว โปเกมอนชุกชุมเหลือเกิน สู้หน่อย เอมเบอร์ เอมเบอร์ วิ่งลงมาเรื่อยๆ วิ่งไป วิ่งไป สู้หน่อย เก็บเลเวล คือเดี๋ยวผมจะต้องข้ามยิมน้ำไปก่อนนะ เพราะว่าอาจจะสู้ไม่ไหวก็ได้ยิมน้ำ ด้วยโปเกมอนมัน กวนส้นตีนเกินนะโปเกมอน ติดพาราไลซ์ก็ลำบากนะ ไม่ได้ซื้อยาอะไรมาไว้นะ เห็นไหม ในกระเป๋าเราก็ไม่ได้มีอะไรเลย แหม แพ้นะ แมตช์นี้ สู้อีกแมตช์เดียวก็จบแล้ว น่าจะไหวอยู่แหละ มั้งนะ ลุย ลุย เออ ได้อยู่ อันนี้โปเกมอนผมก็จำไม่ได้แล้วว่าโปเกมอนโบราณฝั่งไหนคือตัวอะไร ผมเก็บไปก่อนเลยก็ได้ เก็บไปคนละชิ้น ใกล้ถึงทางออกถ้ำแล้วนะ นี่ทางออกถ้ำเรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นการเลือก สองคนนี้จะให้เราแบบว่าเรียนท่านะครับ ทางหนึ่งจะเป็นท่าทางหมัดอีกทางหนึ่งจะเป็นท่าทางเท้านะ นี่อย่างทางขวาจะเป็นท่าเตะนะ ส่วนทางซ้ายจะเป็นท่าต่อย ผมขอเลือกท่าต่อยแล้วกัน เอามาแทนนี่เลย Scratch Scratch เอามาแทนเลยนะ ไป เก็บของ เก็บของ เราก็มาถึงเมืองของยิมน้ำแล้วนะครับผม ก็ใน EP นี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ใน EP หน้าผมก็จะไม่เล่นต่อจากตรงนี้เลยนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยในการที่ผมอาจจะพูดไม่เป็นธรรมชาติ ผมก็พยายามปรับปรุงอยู่ ท่านที่เข้ามาดูก็คอยติดตามการพัฒนาของผมแล้วก็ช่องด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย